ลุกขึ้นสู่ความงามทั่วแดนดิน บินบินบินปีกลายพลอยลั่นน้อยลม แต้มโลกมนให้พ้นเศร้าระงม บินเหนือปัก ตมมากมายพลายพนา เราคือผีเสื้อน้อยที่มีวิญญาณนักสู้ คอยมารวมหมู่เพิ่มพลังชีวิตชีวา อดทนต่อสิ่งบีบคั้น อดกลั้นอุปสรรคนานา ดันลมห่มฟ้าค้นหาเส้นทางใฝ่ฝัน
ได้พูดถึงว่าการทำความดีแม้น้อยนี่เราก็อย่าไปประมาทนะ อย่าไปประมาทความดีแม้น้อยพระพุทธเจ้าตรัสนะ ความดีแม้น้อยอย่าไปประมาทเราทำสั่งสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเขามีผลทั้งนั้นนะมีผลดีมีผลเสริมหนุนให้เราได้รับสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นประโยชน์ ความดีแม้น้อยก็อย่าไปดูถูกอย่าไปประมาทก็เติมเข้าไป นะเติมเข้าไปเติมเข้าไป บุญแม้น้อยก็อย่าไปประมาทเติมเข้าไปเติมเข้าไปเติมเข้าไป จะพลิกชีวิตเราได้เลยนะ จะพลิกชีวิตเราได้เลย เติมเข้าไปเรื่อยก็มากน้ำหยดลงไปในตุ่มวันละหยดวันละหยดก็เต็มตุ่มได้ นะจริงๆแล้วบางทีโอ้โหหยดเดียวอาจารย์ต้องบอกหยดเดียวนี่พลิกชีวิตเลย ได้พลิกชีวิตได้เลย นะบาปแม้น้อยก็อย่าไปทำ พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนั้นบาปแม้น้อยก็อย่าไปทำ อย่าไปประมาทแล้วก็หยุดนะพยายามหยุดรู้ว่าเป็นบาปหยุด รู้เป็นบุญกุศล เป็นความดีก็ทำเข้าไปเป็นบุญชำระกิเลสแม้น้อยชำระได้น้อยก็มีคุณค่ามากมีประโยชน์มาก นะ กุศลก็ มีอะไรที่เป็นประโยชน์ได้ทำดีได้เก็บเข้าไปทำเข้าไปจะเติมเต็มให้เราได้รับประโยชน์สุข เพราะเป็นพลังทุกพลังนั้นจะทำให้รับประโยชน์ให้เป็นประโยชน์ต่อเรา นะเรามาดู นะในพระไตรปิฎกฉบับหลวง นะ สยามรัฐเล่มที่สามสิบสามข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นะ มาดู เรื่องราวของการแบ่งปันนี่เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ พระพุทธเจ้าตรัสว่าทานหรือการแบ่งปันนี่แหละ เป็นที่พึ่งแท้ของ ทุกชีวิตเลย ท่านตรัสว่านอกจากการแบ่งปันเผื่อแผ่กันแล้วสัตว์ทั้งปวงหามีที่พึ่งอย่างอื่นไม่ ที่พึ่งแท้ของทุกชีวิตนี่แหละ นั่นคือการแบ่งปัน นะพระไตรปิฎกเล่มที่สามสิบสามข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าอันนี้ฉบับสยามรัฐนะ นะ ว่าด้วย นะบุพจริยาของพระราธะ นะราธเถระ ราธเถรา ประธานที่เก้า นะว่าโดยบุพจริยาของพระ ราธเถระ นะเล่มที่สามสิบสามข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ในกัปนับจากภัททกัปนี้ไปแสนหนึ่ง นี่ตอนนี้เป็นภัททกัปนี่เป็นยุคสุดท้ายแล้วภัททกัปนี้ยุคสุดท้ายแล้วจะเข้ากลียุคใหญ่แล้ว นะองค์สมณโคดมเป็นองค์สุดท้ายของกัปนี้มีพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ นะองค์สุดท้ายนี่เป็นองค์สมณโคดมที่เราได้รับบารมีอยู่นี้นะ ในกัปนับจากภัททกัปนี้ไปแสนหนึ่งไปแสนกัป นะแสนกัปก็คือนับ นับล้านปีไม่ถ้วนแสนครั้งนะ <laughs> นับไม่ถ้วนแสนครั้ง โอ้โห นะพระพิชิตมารพระนามว่าปทุมุตตระพระพุทธเจ้า นะพระนามว่าปทุมุตตระ ทรงรู้แจ้งโลกทั้งปวงเป็นนักปราชญ์มี จักษุได้เสด็จอุบัติขึ้นแล้ว พระองค์เป็นผู้ ตรัสสอนทรงแสดงให้สัตว์รู้ชัดได้ ยังสรรพสัตว์ให้ข้ามพ้นวัฏฏะสงสาร ข้ามพ้นทุกข์นั่นเอง กำจัดทุกข์ได้ทรงฉลาดในเทศนาเป็นผู้เบิกบานทรงช่วยประชุมชนให้ข้ามพ้นไปเสียเป็นอันมาก พระองค์เป็นผู้อนุเคราะห์ประกอบด้วย พระกรุณาแสวงหาประโยชน์ให้สรรพสัตว์ ยังเดรัจฉีที่มาเฝ้าให้ดำรงอยู่ในเบญจศีลได้ทุกคนโอ้โห ขนาดเป็นเดรัจฉีนะ มาเฝ้าพระองค์นี่พระองค์มีบารมีชี้ทางให้ปฏิบัติศีลห้าได้ทุกคนเลย ยุคนั้นแสดงว่าคนกิเลสไม่หนา เป็นยุคที่คนกิเลสไม่หนาพระพุทธเจ้านี่โปรดมนุษย์ได้เยอะถ้าเป็นแบบนี้ช่วยได้เยอะ คนกิเลสไม่หนาช่วยได้เยอะท่านมีบารมีมากด้วยท่านช่วยไปปุ๊บก็โอ้โห นะ คนกิเลสไม่หนาก็รับธรรมะได้ดี เมื่อเป็นเช่นนี้ นะ พระศาสนาจึงไม่มีความ อากูล ว่างศูนย์จากเดรัจฉีนะ เพราะศาสนาเจริญรุ่งเรืองมากไม่มีเดรัจฉีเลยนะ วิจิตรด้วยพระอรหันต์ผู้คงที่โอ้โห พระอรหันต์นี่เพียบเลยนะ มีความชำนิชำนาญ นะพระมหามุนีพระองค์นั้นสูงประมาณห้าสิบแปดศอกโอ้โหนะ เนี่ยมีพระฉวีวรรณงามคล้ายทองคำอันล้ำค่า มีพระลักษณะอันประเสริฐสามสิบสองประการ ครั้งนั้นอายุของสัตว์แสนปีโอ้โห อายุยืนนะคนนะอายุแสนปีเลย นะยุคนั้นยุคอายุแสนปี แต่ไม่ใช่ว่ายุคองค์สมณโคดมนี่ท่านไม่เก่งนะท่านก็บารมีมากแต่ว่ายุคนี้คนกิเลสหนาวิบากร้ายเยอะ กิเลสหนาท่านก็ช่วยได้น้อยจริงๆแล้วพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ท่านก็มีบารมีเท่ากัน และท่านเคยผ่านยุคคนอายุ ยาวสุดกับสั้นสุดมาแล้วอายุแสนปีอายุสิบปีห้าปีท่านก็ผ่านมาหมดแล้วพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ผ่านมาหมดบำเพ็ญมาหมด เพียงแต่ว่าตอนตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านั้นท่านจะได้บำเพ็ญในช่วงไหนเท่านั้นเองนะ บางท่านได้บำเพ็ญใน ยุคที่คนกิเลสน้อย บางท่านก็ได้บำเพ็ญในยุคกิเลสปานกลางบางท่านก็กิเลสหนาบางท่านบำเพ็ญในยุคคนกิเลสหนามันก็จะ มีความยากลำบากแตกต่างกันไปแต่พระองค์ก็มีบารมีเท่ากัน นะมีความสามารถเท่ากัน อ้าวครั้งนั้นอายุของสัตว์แสนปี พระชินสีพระองค์นั้นดำรงพระชนอยู่โดยการประมาณเท่า เท่านั้นนะ ได้ยังประชุมชนเป็นอันมาก ให้ข้ามพ้นวัฏสงสารไปได้ ครั้งนั้น เราเป็นพลางพราหมณ์ชาวเมือง นคร หงสวดีนะผู้เรียนจบไตรเพทได้เข้าไปเฝ้า พระผู้มีพระภาคผู้ประเสริฐกว่านรชนทรงมีความเพียรใหญ่ทรงแก้วกล้าในบริษัท นะกำลังทรงแต่งตั้งภิกษุผู้มีปฏิภาณไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะ นะแล้วได้ฟังธรรมเทศนาครั้งนั้น เราก็คือท่านท่านที่ป่านี้ท่านอะไรนะ นะในท่านนี้ท่านนี้ นะดูท่านนี้ก่อน ท่าน คำว่าเรานี่ก็คือท่าน นา ราธะท่านราธะนะเรานี่คือท่านท่านราธะนะจะได้รู้ว่าคือใครท่านราธะ นะ ครั้งนั้นเราท่านราธะเนี่ยทำสักการะใน พระโลกนายกพร้อมทั้งพระสงฆ์ แล้วหมอบศีรษะลงแทบพระบาทปรารถนาฐานันดรนั้นลำดับนั้น พระผู้มีพระภาค มีผู้มีรัศมีซ่านออกจากพระองค์ดุจลิ่มทอง สิงขี ได้ตรัสกับเราด้วยพระสุรเสียงอันเป็นที่ตั้งแห่งความยินดีมีปกตินำไปซึ่ง มลทิน คือกิเลสว่า คือหมายความว่ามีปกติกำจัดกิเลสนะ นำไปซึ่งมลทินคือกิเลสว่าจะนำกิเลสออกไปได้นั่นเองสลายได้ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนเถิด นะปณิธานความปรารถนาของท่านจงสำเร็จเถิดสักการะที่ท่านทำในเรากับพระสงฆ์ จงมีผลไพบูลย์ยิ่งเถิดนะท่านไปถวายทานแล้วก็เคารพสักการะพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์ แล้วก็ตั้งจิตขอที่จะมี ความรู้ความสามารถนะ นะเป็นผู้มีปฏิภาณแววไว ต้องการเป็นผู้มีปฏิภาณแววไวแววไวปฏิภาณเร็ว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 นะ ปฏิภาณนี่ความรู้ทั้งพ้นทุกข์ด้วยทั้งมีความรู้ความสามารถแววไวนะปฏิภาณนะ คือความคนแววไวแววไวนะปฏิภาณนี่คือความแววไว นะจงมีผลไพบูลย์ยิ่งเถิดใน กัปที่แสน นะแต่กัปนี้พระศาสดามีพระนามชื่อว่าโคดมนะนี่ถ้าจะประสบผลสำเร็จใน พระพุทธเจ้าองค์สมณโคดมมินี่แหละนะจะได้เป็นผู้ที่มีปฏิภาณแววไว นะสามารถเข้าใจสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้เร็วไวแล้วก็ปรับเปลี่ยนพร้อมปรับพร้อมเปลี่ยนได้เร็วไวนั่นเองนะทำอะไรอะไรให้เป็นประโยชน์ได้เร็วไวแววไวปฏิภาณนี่ไหวพริบปฏิภาณฟับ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  นะ แววไว นะรู้จักใช้ภาษาด้วยนะ มีนิรุตมีปนิรุตนี่คือ ใช้ภาษารู้จักใช้ภาษาที่เป็นประโยชน์ปฏิภาณในความแววไว นะแววไวที่จะอ่านกิเลสกำจัดกิเลสแววไวที่จะทำสิ่งที่เป็นประโยชน์แววไวที่จะพร้อมปรับพร้อมเปลี่ยนนะแววไวฟับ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 เลย นะ จะนะเนี่ย ก็บอกว่าสักการะท่านทำในเราในพระพุทธเจ้านะองค์ปทุมุตตระกับพระสงฆ์ก็จงมีผลไพบูลย์ยิ่งเถิดในกัปที่แสนแต่กัปนี้พระศาสดามีพระนามชื่อว่าโคดม นะองค์สมณโคดมนี่แหละซึ่งสมภพในวงพระเจ้าโอกากราชจักเสด็จ นะอุบัติขึ้นในโลก นะพราหมณ์นี้จักได้เป็นธรรมทายาทของพระศาสดาพระองค์นั้นเป็นโอรสอัน ธรรมเนรมิตเป็นสาวกของ พระศาสดามีนาม นะมีนามชื่อว่าราธะ นะ พระนายกจักแต่งตั้งท่านว่าเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายผู้มีปฏิภาณนะจะเลิศกว่าเพื่อนเลย เราได้สดับพุทธพยากรณ์นั้นแล้วก็เป็นผู้เบิกบาน มีจิตประกอบด้วยเมตตาบำรุงพระพิชิตมารนะในการนั้นตลอดชีวิตพอเราเป็นผู้ประกอบด้วยปัญญาด้วยกรรมที่เราได้ทำไว้ดีแล้วนั้นด้วยการตั้งเจตจำนงไว้เราละร่างมนุษย์ไปแล้วได้สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ได้เสวยราชสมบัติในเทวโลกสามร้อยครั้งได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิห้าร้อยครั้งโอ้โหเป็นพระเจ้าจักรพรรดิถึงห้าร้อยครั้ง และเป็นพระเจ้านาประเทศสราชอันไพบูลย์โดยขนานับมิได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินนี่โอ้โหในประเทศที่มีความอุดมสมบูรณ์นี่นับไม่ได้เลยขนานับไม่ได้เพราะกรรมนั้นนำไปเราจึงเป็นผู้ถึงความสุขในทุกภพเมื่อถึงภพสุดท้ายเราเกิดในสกุลที่ยากจนขาดแต่ว่าก็มีวิบากนะแสดงว่ามีวิบากที่ไปทำมาก่อนหน้านั้นนะ ออกฤทธิ์เหมือนกัน เมื่อถึงภพสุดท้ายเราเกิดในสกุลที่ยากจนขาดเครื่องนุ่งห่มและอาหาร โอ้โหขนาดเคยเป็นกษัตริย์มาขนาดนั้นนะ มีอะไรอะไรอะไรขนาดนั้นนะ นะเนี่ยเป็นวิบากดีชุดนั้นแต่ บางจังหวะก็วิบากร้ายชุดก่อนหน้านั้นที่ทำไม่ดีมานี่ออกฤทธิ์นี่ เมื่อภพสุดท้ายเราเกิดในสกุลที่ยากจนขาดเครื่องนุ่งห่มและอาหาร ในพระนครราชคฤห์อนุดมได้ถวายภิกขาทัพพีหนึ่งแก่ท่านพระสารีบุตรผู้ คงที่ นี่ท่านได้ถวายข้าว ถวายข้าวทัพพีเดียวเลยนะมันมันท่าน ยากลำบากนะ ยากลำบากก็มีแต่ข้าวทัพพีเดียวเท่านั้นนะใส่บาตร นะให้ กับพระสารีบุตรนะได้ถวายภิกขาทัพพีหนึ่งแก่ท่านพระสารีบุตรผู้คงที่นี่ในยุคองค์สมณโคดมแล้วนะเนี่ยมายุคนี้ท่านตกทุกข์ได้ยากมีวิบากเรื่องนี้ ในเวลาเราแก่เฒ่าเราอาศัยวัดอยู่ ใครๆไม่ยอมบวชให้ไม่มีใครบวชให้ท่านเลยนะ แก่เฒ่าแล้วอาศัยวัดอยู่ใครๆไม่ยอมบวชให้เราผู้ชราหมดเรี่ยวแรง เพราะฉะนั้นครั้งนั้นเรา ผู้เป็นคนยากเข็ญจึงเป็นผู้ปราศจากผิวพรรณเศร้าโศก นะ พระมหามุนีผู้ประกอบด้วยพระมหากรุณาทอดพระเนตรเห็นเข้าจึงตรัสถามเราว่า ลูกไฉนจึงเศร้าโศกนะครับผม จงบอกโรคที่เกิดในจิตของเจ้าเป็นยังไงมันเป็นยังไงโรคในจิตนะเออนะเวลาไปถามใครจงบอกโรคที่เกิดในจิตของเจ้านะ มีโรคอะไรบ้างล่ะอยู่ในจิตนะ ก็ไปตรวจดูนะมีโรคอะไรอยู่ในจิตนะโรคเศร้าโศกโรค ไม่ชอบใจไม่พอใจเรื่องไหนโรคอยากได้อะไรนะนั่นนะโรคอยู่ในจิตนะนะ <laughs> โรคทุกข์ทรมานน้อยใจเว้าใจแหว่งใจหดหู่ห่อเหี่ยวซึมเศร้าอึดอัดกลัวกังวลหวั่นไหวแง่ไหนเชิงไหนก็แล้วแต่นะเห็นไหมโรคเนี่ยมันมีโรคในจิตด้วยนะโรคจิตเนี่ยนะจงบอกโรคจิตของเจ้ามาเถิดนะ เราจะเป็นโรคจิตชนิดไหน นะ เป็นกามเป็นอัตตาชนิดไหนล่ะฮะโรคจิตของเจ้านะ <laughs> อบายมุขกามโลกธรรมอัตตาแง่ไหนเชิงไหนล่ะโรคจิตของเจ้านะ <laughs> อ้าว <laughs> จงบอกถึงโรคที่เกิดในจิตของเจ้านะ เราได้กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้ มีความเพียร ข้าพระองค์ไม่ได้บวชในศาสนาของพระองค์ซึ่งพระองค์ตรัสดีแล้วเพราะเหตุนั้นข้าพระองค์จึงมีความเศร้าโศกว่างั้นนะโอ้อยากจะบวชแต่ไม่ได้บวชนะ เศร้าโศกเลย ข้าแต่พระนายกขอพระองค์จงเป็นที่พึ่งของข้าพระองค์ด้วยเถิดว่างั้น ครั้งนั้น พระมหามุนีผู้สูงสุดได้รับสั่งให้เรียกภิกษุมาประชุม พร้อมแล้วตรัสถามว่าผู้ที่นึกถึงอธิการของพราหมณ์นี้ได้มีอยู่ นะ คือการกระทำที่มันดีอธิยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะ ของพราหมณ์ที่มันมีฤทธิ์มีกำลังนะมีอยู่ จง บอกมาเวลานั้นนะใครที่ระลึกถึงอธิการนะการกระทำที่อธิที่ดีของผู้นี้นะนะของพราหมณ์นี้มีอยู่จง บอกมาเวลานั้น จงบอกเนี่ยจงบอกเวจงบอก มาเวลานั้น พระสารีบุตรได้กราบทูลว่าข้าพระองค์นึกถึงอธิการของเขาได้อยู่ นะการกระทำที่ดีที่เป็นประโยชน์นะนะได้อยู่พราหมณ์ผู้นี้ได้ถวายภิกขาทัพพีหนึ่งแก่ข้าพระองค์ผู้กำลังเที่ยวบิณฑบาต นะนี่ได้นี่มีข้าวทัพพีเดียวนี่แหละนะ ทั่วทั่วไปข้าวทัพพีเดียวนี่จะมีประโยชน์อะไรมากไหมคนทั่วไปไม่มีประโยชน์เท่าไหร่นะข้าวทัพพีเดียวก็มีประโยชน์แต่ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยมีค่ามากเท่าไหร่ใช่ไหมโดยทั่วๆไป นะแต่ว่านี่การถวายข้าวทัพพีเดียวนี่แหละแก่พระสารีบุตร มีฤทธิ์นะ หรือการทำความดีแม้น้อยนั่นแหละนะเราอย่าไปดูถูกการทำความดีแม้น้อย ท่านมีทัพพีเดียวท่านก็ทำไม่ใช่ว่าโอ้เราต้องมีสำรับห้าร้อยจึงจะทำใช่ไหมโก้เท่จึงจะทำไม่หรอกมีทัพพีเดียวก็ทำทัพพีเดียว สรุปแล้วมีความสามารถเท่าไหร่ก็ทำเท่านั้น เราทำดีอะไรได้บ้าง เราทำดีอะไรได้บ้างมีความดีอยู่เท่าไหร่ทำเท่านั้นไม่ต้องรอว่าโอ้โหต้องมีองค์ประกอบมากๆมากๆแล้วค่อยทำ ทำอะไรได้แค่ไหนก็ทำอันนี้ท่านมีข้าวทัพพีเดียวท่านก็ทำนี่เป็นคนฉลาดนะที่จะ ทำความดีแม้มีข้าวทัพพีเดียวก็ ฉลาดที่จะแบ่งปัน ที่จะทำทาน ยิ่งทำทานกับคนดีด้วยนะกับพระอริยะ น่าโอ้โหพระอรหันต์โดยยิ่งดี น่า พราหมณ์ผู้นี้ได้ถวายภิกขาทัพพีหนึ่งแก่ข้าพระองค์ผู้กำลังเที่ยวบิณฑบาตพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดีละดีละสารีบุตรเธอเป็นคนกตัญญูเธอจงยังพราหมณ์นี้ให้บวชพราหมณ์นี้จักเป็นผู้ควรบูชาลำดับนั้นเราได้การบรรพชาและอุปสมบทด้วย กรรมวาจาโดยเวลาไม่นานเลย เราได้บรรลุธรรมเป็นที่สิ้นไปแห่งอาสวะเพราะเราเป็นผู้เพลิดเพลินเพลิดเพลินในธรรม นะก็เพลิดเพลินในธรรมมันแหละสดับพุทธคนละอย่างกับเพลิดเพลินในกิเลสนะนี่เพลิดเพลินในธรรมสดับ นะพุทธดำรัสโดยเคารพนะฟังคำตรัสพระพุทธเจ้าอย่างเคารพเลยอย่างเคารพศรัทธา และภาคเพียรเนี่ยยังมีความเคารพศรัทธาด้วยปัญญาฉะนั้น พระพิชิตมารจึงทรงแต่งตั้งเราว่าเป็นผู้เลิศกว่า นะ ทั้งหลายผู้มีปฏิภาณ เห็นไหมเป็นผู้เลิศกว่าผู้อื่นผู้มีปฏิภาณ เราเผากิเลสทั้งหลายแล้ว นะ พระพุทธศาสนาเราได้ทำเสร็จแล้วนะคือการ สืบสานการปฏิบัติพระพุทธศาสนาการสืบสาน พระพุทธศาสนาเราได้ทำเสร็จแล้วดังนี้ทราบว่า ท่านพระ ราธเถระได้ ภาสิทธคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้จบ ราธเถเถเถราประทานนะ อันนี้ก็จะเห็นได้ว่านะ นะท่านเนี่ยทำทานนะทำทานเนี่ยแม้น้อยเท่านั้นเองนะ แม้น้อยเท่านั้นเองนะ เนี่ยแค่ นะทัพพีเดียวเท่านั้นนะก็ยังมีผล เห็นไหมล่ะทัพพีเดียวเท่านั้นนะให้กับผู้ที่บริสุทธิ์ผู้ที่เป็นคนดีก็มีผล อย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นชีวิตเนี่ยพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าอย่าดูถูกทานแม้น้อยนะทานแม้น้อยก็มีผล นะ แล้วเมื่อก่อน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 นู้นท่านก็ได้ทำทานกับพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์และก็ได้ อุปัฏฐากได้ช่วยเหลือ นะได้ช่วยเหลือ ในแง่เชิงต่างๆที่ท่านทำได้ก็มีผลเนี่ยมาสืบเนื่อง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 มา มีผลโอ้โหได้เป็นเจ้าจักรพรรดิได้เป็นพระมหากษัตริย์ต่างๆนะแล้วก็ โอ้โหยาวนานเลยแล้วก็เป็นไง วิบากมาถึงยุคองค์สมณโคดมวิบากแทรก มีวิบากบางสิ่งบางอย่างแทรกก็ตกทุกข์ได้ยากนะคนเรานะ อ่าตกทุกข์ได้ยากเป็นไง แม้ตกทุกข์ได้ยากอย่างนั้นก็ยังมีน้ำใจในการแบ่งปัน ใช่ไหมมีน้ำใจในการแบ่งปัน น่ายังรู้จักที่จะแบ่งปันให้กับผู้ที่บริสุทธิ์ พอ ตกทุกข์ได้ยากอีกทีถึงเขาจะบวชก็บวชไม่ได้ นะไม่มีใครช่วยนี่ก็ อ้าวพระสารีบุตรพระพุทธเจ้าบารมีที่ร่วมกับพระพุทธเจ้ากับพระสารีบุตรใช่ไหมนะ นะก็ ช่วยเหลือถามว่าเอ๊ะใครท่านเคย มีใครบ้างที่เห็นความดีของท่านน่ะเห็นคุณค่าประโยชน์อธิการเห็นความดีของท่านบ้างโอ้พระสารีบุตรระลึกได้นะ โอ้นี่ผู้นี้เคยให้ข้าวทัพพีหนึ่ง เห็นไหม วิบากจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือ ท้าวสักกะเทวราชหรือวิบากดีของท่านนะใช่ไหมของท่าน นะ ท่านราธะ ของท่านราธะนี่วิบากดีของท่านเนี่ยทำให้ ไปดลใจให้พระสารีบุตรนี่คิดออก ไปดลใจให้พระพุทธเจ้านี่ ถามว่าเอ๊ะใครน่าจะ รู้ ความดีที่ท่านได้ทำมาก่อนบ้าง <coughs> แล้วก็ไปดลใจให้ นะพระสารีบุตรนี่คิดออกว่าอ๋อเนี่ยท่านเคยเกื้อกูลช่วยเหลือมา ทั้งหมดนะมันมันไม่มีอะไรบังเอิญนะ ไม่มีอะไรบังเอิญ ทุกอย่างยุติธรรมเสมอ นะไม่มีอะไรบังเอิญหรอกไปดลใจให้พระพุทธเจ้าและพระสารีบุตรพระพุทธเจ้าตรัสถามว่า ใครได้เห็นความดีของท่านบ้าง นะได้ทำความดีอะไรมาบ้างแล้วพระสารีบุตรก็ได้คิดออก ก็คนถวายอาหารพระสารีบุตรถวายภัตตาหารนี่ ก็ไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่เนาะจะไปจำได้หมดได้ยังไงนะแต่ก็ไปสะดุดกับท่านเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะเห็นไหมล่ะวิบากดีก็ทำให้สะดุดจำได้โอ้ท่านนี้เคยช่วยเหลือ เคยให้ข้าวมาหนึ่งทัพพีพระสารีบุตรท่านก็มีความกตัญญู นะแล้วก็จำได้ก็ทูลพระพุทธเจ้าแล้วก็อาสาช่วยเหลือในการบวชในการหาชุดต่างๆให้ก็ได้บวช ได้บวชเสร็จก็ได้ฟังธรรมะจากพระพุทธเจ้าก็โอ้โหบรรลุธรรมเลยบรรลุธรรมเสร็จก็ไม่ใช่ธรรมดานะเป็นผู้เลิศด้าน ปฏิภาณเห็นไหมล่ะก็ได้เป็นผู้เลิศยอดด้านปฏิภาณเลยอย่างนี้เป็นต้น
สุขใจเหลือผีเสื้อขยับปีกบิน โบกโบยบินเหินไปด้วยใจเมตตา ปีกบางๆสดสวยสูงค่า